ำหรับ
คำหานะครับ
ในการรับหน้าที่ในครั้งนี้ก็สมาคมกีฬาอำเภอเขื่องในเราได้รับหน้าที่จัดการ
นายกแอด
ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ เป็นงานเดินวิ่งพระใหญ่
อ๋อ อย่างนั้นเนาะ
รับพรพระใหญ่นะครับก็เพื่อที่จะสมทบ
มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งครับ
ทุน ช่วยเหลือมูลนิธิกู้ภัยเขื่องใน
พี่ศักดิ์
59 นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณชาวเขื่องในทุกท่านหน่วยงานราชการองค์กรต่างๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาช่วยกันผลักดันกิจกรรมดีๆเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งให้กับ
มารับเหรียญครับ ให้แอด
พี่น้องชาวเขื่องในได้มีมูลนิธิกู้ภัยเขื่องใน
แล้วรับ
59 ไว้ช่วยเหลือในกิจกรรมต่างๆ ต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกหน่วยงานจริงๆครับ แล้วก็ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณอำเภอเขื่องในและจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้เราก็ได้ทำตามมาตรการป้องกันโควิด
คนสุดท้าย เดี๋ยวเดินกำลังกลับ
ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับผู้เข้าร่วมงานนะครับ
ครับ ในขณะที่คนแรกใช้เวลา 20
ก็ บรรยากาศฝนปล่อยๆก็เป็นบรรยากาศที่ดี
ครับ
และก็
ขบวนเดิน
จะทำแบบนี้ไปต่อตลอดนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราจะส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ
ทางนี้เลยครับ
ให้กับหน่วยงานต่างๆของอำเภอเขื่องในต่อไปครับ
นักกีฬาวิ่งมาทางนี้เลยครับมาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณมากครับ